ครีมนวดผม ยาสระผมนะคะ treatment oil อะไรต่างๆเนี่ยคำถามคือเราใช้ถูกวิธีกันหรือเปล่า แล้วรู้หรือไม่ว่าการใช้ผิดวิธีเนี่ยทำให้หนังศีรษะเยินเป็นรังคงรังแค บางคนเป็นสิวตามมาด้วยนะอ่ะฟัง ค่ะ ในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะ บางคนค่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ ใครๆก็รู้ค่ะ เอาใหม่ค่ะกลับมาว่ารู้จริงหรือเปล่าเนาะอ่ะเริ่มที่ยาสระผมหรือว่าแชมพูกันค่ะ ที่ถูกที่ควรแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ใช่การเทรดลงไปที่หนังศีรษะโดยตรงนะคะ แต่สิ่งที่ควรจะทำก็คือว่าใช้น้ำค่ะชะหนังศีรษะของเราให้เปียกหมาดๆให้ชุ่มก่อน จากนั้นนะคะใช้แชมพูค่ะ รินค่ะ รินใส่จะบอกริน เทก็ได้ค่ะ แต่เทอาจจะชัวออกมาโอ้ยเยอะแยะนะคะ ก็เป็นรินใส่ฝ่ามือ จากนั้นค่ะถูฝ่ามือนะคะ ถูฝ่ามือทั้งสองข้าง แล้วก็ลงไปที่บริเวณเนาะหนังศีรษะที่รากผมของเรา เน้นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมที่สกปรกเนี่ยถ้าไม่ได้แต่งผมแบบฉีดสเปรย์โอ้โหฟุ้งอย่างหมอดาวไปถ่ายงานมาเนี่ยนะคะ ก็คือว่าจะต้องเน้นบริเวณหนังศีรษะค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนที่เกิดความมันเกิดความสกปรกมันเยิ้มเนาะแต่แน่นอนค่ะ ถ้าบางท่านนะคะที่แบบว่า extreme ทำงานกลางแจ้ง มีฝุ่นมีควันรวมถึงสเปรย์แบบหมอดาวเนี่ย ก็ต้องมาเน้นบริเวณตรงกลางเส้นผมที่มีความเลอะเทอะจากสเปรย์จากนู่นนี่ แต่ในยามทั่วไปเน้นว่าเป็นบริเวณรากผมแล้วก็หนังศีรษะ โดยที่ต้องไม่ใช้เล็บแกะเกานะ ไม่งั้นมันจะเกิดแผลเป็นเนาะเกิดการถลอกที่หนังศีรษะ อย่าลืมว่าหนังศีรษะของเราเป็นหนังศีรษะมนุษย์เราเป็นคนไม่ใช่หนังศีรษะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ โอเคมั้ยดังนั้นมันไม่ด้านค่ะ พวกเรานะคะ ต้องใช้เป็นอุ้งนิ้วเนี่ย อุ้งนิ้ว อุ้งนิ้วนะคะ นวดไปนะคะ อู้นวด นวดอะยังไงดีอะนวด นวด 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 อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นวดนะ ไม่ใช่เกาแกะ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 เป็นความคิดความเชื่อที่ผิดมหันต์เนาะ ที่เกาแกรกๆเนี่ยนะทำให้หนังศีรษะถลอกปอกเปิกเป็นแผลติดเชื้อได้นะ อย่างต่อมาค่ะ หลังจากล้างน้ำแล้วนะคะ ก็คือการใช้ครีมนวดผม หรือว่าทรีทเมนต์ผม เน้นย้ำบริเวณปลายผม แต่ถ้าบางท่านเนี่ยหนังศีรษะแข็งแรง เส้นผมค่อนไปทางมันนะคะ รู้ได้ยังไงว่ามันก็คือว่าถ้าเราเนี่ยสระผมนะคะ ครึ่งวันผ่านไปครึ่งวัน โอ้ยเริ่มมีน้ำมันแล้ว จริงๆคนเหล่านี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เคลือบผมหรือว่าทรีทเมนต์ผมที่มากมายก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่โอเคมั่นใจว่าผมฉันแห้งแตกปลาย ก็คือใช้ครีมนวดหรือว่าทรีทเมนต์ผมบริเวณปลายค่ะ เพราะการชโลมทั่วไปหมดเนี่ยจะทำให้หนังศีรษะเนี่ยเสียสมดุลนะคะ บางท่านหนังศีรษะมันเยิ้มเกินควรก็เกิดเป็นสิวเกิดการอักเสบทับซ้อนระคายเคืองขึ้นมาได้อีก ดังนั้นเน้นย้ำว่าทรีทเมนต์ผมเคลือบผมนะคะ ห ครีมนวดต่างๆนะคะ ก็คือว่าเอาไว้ปลายผม อีกนิดนึงค่ะ คุณผู้หญิงหลายท่านรวมถึงหมอดาวด้วยเนี่ย จะใช้เป็นลักษณะ oil คือหลังจากใช้ครีมนวดผมแล้วเนี่ย เราจะใช้ oil ก็ต้องเป็นผมที่หมาดอยู่นะคะ แล้วก็ใช้บริเวณส่วนปลาย เพราะอะไรคะ เพราะว่าทำไมต้องย้ำส่วนปลายอะเกลียวสวาดเอามาดูหน่อยนะคะ ชอบมากอะเกลียวสวาดอันนี้ ก็คือถ้าเราเนี่ยชโลมไปหมดทั้งเส้นผมเนี่ย มันจะทำให้ผมลีบแบนไม่สวยเนาะ มันดูมันเยิ้มๆด้วย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย ไอ้มันเยิ้มๆเนี่ย ถ้าเราชโลมมากเกินไป พอไประนะคะบนใบหน้านะคะ หรือเอาไปเล่นกับแฟนนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เหนี่ยวนำเป็นสิวกันไปด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไหนๆผมสวยแต่หน้าไม่ควรเป็นสิว เอาล่ะ วันนี้หมอดาวไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคุณหมอพริตตี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ